ครับสวัสดีคุณผู้ชม
แน่น
ทุกคนทุกท่านนะครับผม
แล้ว
ก็อยู่
น้ำมันจะ
ด้วยกันเช่นเคยนะครับ ที่ช่องไร่พิชชาภานะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์ปราชญ์
พอน้ำ มัน
ศาสตร์พอเพียงนะครับ ผม บอกเล่าก้าวตามนะครับผม
น้ำจะไหลมานี่ใช่ไหม
มา
มันจะมีเหลืออยู่บ้าง
ช่วยกันทำฝาย
มันดันรากมันจะมีหาที่ไป
มีชีวิตนะครับผม เดี๋ยวจะ
หาที่ไปเสร็จมันจะเข้าข้างพอเข้าข้าง
พาไปชม อาจารย์สอน
ค่อยเข้าไป
วิธีการทำฝายนะครับ
ตัวเหนียวปิ้งเราก็จะหลุด
อันนี้เหรอคะหมูปิ้งเนี่ยเหรอคะ
ครับน่ะเหนียวปิ้งเหนียว
อ๋อเหนียวปิ้งอันนี้เหนียวปิ้งเรียกหมูปิ้งเฉยเลย
ปิ้งแล้วเนี่ย เลยมานี่ก็จะเรียกว่าหูช้าง ใช่เอาหมูปิ้งเลยก็ได้
ไอ้
เหนียวปิ้งหมูปิ้งเรียกหมูปิ้งเฉยเลย
ตรงสามเหลี่ยมนี้คือเหนียวปิ้งใช่ไหมครับ
นี่เหนียวปิ้ง
เนี่ยเหนียวปิ้งตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเก็บฟังเนี่ยตัวรักษาฝั่งเนี่ย
อ๋อครับ ตัวรักษาฝั่ง
ตัวรักษาฝั่งเนี่ยเหนียวปิ้งเนี่ย
อันนี้คือ
เหนียวปิ้งคือมีหน้าที่
ตัวที่
รักษาฝั่ง
รักษาฝั่งช่วยกับหูช้าง
อ๋อครับ
ไก่ปิ้ง
หูช้าง เนี่ยมันจะเก็บมันจะเก็บ ตัวฝายไว้
ครับผม
หนัก แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเหนียวปิ้งเนี่ยเขาก็จะอ่อนแอถ้าไม่ตึงตัวนั้นใส่เขา เขาก็จะหมดเขาจะมีแรงแค่ตรงนี้จะดันช่วยอันนี้เขาจะเอ็นดูตัวอย่างอยู่ตรงนู้น
คือต้องมีตรงนั้นอีกเส้นหนึ่งก็จะช่วย
ตัวอย่างอยู่ตรงนี้
หมายถึงเขาต้องรัดเชือกจากนู้นมา
ครับ
เป็น
ตรงนี้ใช่ไหม
รัดเลย
สามเหลี่ยม
รัดเลย
รัดสามเหลี่ยมให้ได้
ครับรัดเลย ต่อไปถ้ามีเวลาคงจะรัดกันหมดอ่ะรัด
ต้องรัดทุกเสาไว้ด้วยกันไม่ให้
อ๋อ
ไปเลย
ขยับ
ตรงนี้มานี่
ได้ได้
ที่จริงต้องรัดเข้าหากันอีก
ครับเพราะว่า มันจะเป็นเรือนเลยรับ
รับแรงกระแทกของน้ำด้วย
แต่ส่วนใหญ่ก็ ที่เราเน้นก็คือตรงนี้ จะช่วยกันตรงนี้เราจะปล่อยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นที่ชันขึ้นแบบนี้
แล้วไทรปลูกตรงตำแหน่งไหนคะต้นไทร
ไฟนี้ก็ปลูกที่นี่เลย
ไม่ตรงตำแหน่งของไหนที่จะเหมาะ
นะ ปลูกตรงนี้ก็ได้เนี่ยปลูกนี้ก็ได้ ปลูกนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่เราจะปลูกแบบนี้ นะปลูกแบบนี้ ต้นเดียวนะเป็นสี่ต้นสี่มุมนะ
คิดว่าปลูกตรงเหนียวปิ้ง
อันนี้วางแผนไว้ว่าเราจะปลูกตรงนี้เรา
เป็นที่ไว้ใช่ไหมคะ
ก็จะผ่
อ๋อต้องใช้กรีด
ากลีบแล้วเราก็จะเจาะลงไปแล้วก็เอาปลูก
เอาต้นไทร
พอปลูกเสร็จเนี่ยรากเขาจะไปช่วยทางนี้รากเขาไปช่วยทางนี้อันดับแรกเขาจะไปช่วยตัวนี้ก่อน
อืมค่ะ
อีก5 ปี 3 ปีเนี่ยตัวนี้จะหมดก่อน
อืม
พอตัวนี้หมด อันนี้ทำหน้าที่แทน
ค่ะ
พอเขาจะไปพันกับพวกนี้ด้วยเนี่ย
อ๋อแล้วหลังจากนั้นเราก็
เขาหลังนั้นก็อยู่
อาจจะไม่ต้องซ่อมแซมใหญ่เหลือแต่ซ่อมแซมเล็กๆถ้า
ไม่ต้องแซมเพราะว่าเรามีตัวนี้ช่วย
ใช้รากของต้นไทรในการรัด
ก็คือรากของต้นไทรจะไปพันกับ
พวก
กิ่งไผ่
ครับ
ที่เราตอกไว้
เขาจะไปกินอาหารตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
เขาจะยึดหมดเลยแล้วก็ลงไปนู่น
แล้ว กิ่งไผ่ผุไปก็จะเป็นไปเป็นอาหารเป็นอินทรีย์วัตถุไป
เป็นอาหาร เขาปลูกไปมันก็จะกลายเป็นรูปเนียนเลยตอนนี้ มีต้นไทรอยู่ตรงนี้
อ๋อก็เลยก็จะกลายเป็นธรรมชาติไป
ก็เป็นเขื่อนธรรมชาติ
ครับก็เลยเป็น
เลย
ฝ่าย
ฝาย
ก็เลยกลายเป็นว่า
ธรรมชาติ
มีชีวิต
ฝายมีชีวิต
ครับ
แล้วหน้าที่ของฝายมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ฝายก็หนึ่งชะลอน้ำความเร็วของน้ำแต่ตรงนี้ไม่ชะลอความเร็วแต่ยกระดับน้ำ
อ๋อ
เพราะว่าทางนี้เป็นที่ต่ำตรงนี้เป็นที่สูงแต่เราต้องการกระจายน้ำช่วยกับคลองไส้ไก่เราต้องเก็บน้ำให้สูงขึ้นเพื่อกระจายความชื้นไปยังแปลงของเรา
ถ้าไม่มีฝายอันนี้นะครับ น้ำก็จะไหลลงมาหมด
น้ำจะไหลเหมือนที่เราเห็น
ก็จะไหลผ่านหมดเลย
ครับ
ไม่ไหลไปทางนี้ค่ะ
ก็
มันทางนี้
อ๋อไหลไปทางนู้น
พอมันลงมันนี่มันก็ไปตามนี้เพราะตรงนี้มันต่ำมันก็ไหลไปเลย
มันก็จะแห้งๆใช่ไหมครับ
ครับแห้ง
แต่ถ้าเราทำฝายแล้วน้ำก็จะสูงขึ้น
ปลาตัวใหญ่
สูงขึ้นยกระดับสูงขึ้น
ปลาดุกใหญ่
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นฝายธรรมชาตินะครับ
ปลา ดุก
นั่น
มาใส่ไปแกล้งมันทำไม
ลูกปลาตัวเบ้อเร่อเลยโยนโดนหัวเลยอะ
เห็นเหรอ
ค่ะปลา
ปลาดุกใหญ่
แม่นเชียวนะ
แต่เขาอยากมาเล่นด้วย
โดนหัวปลาเลยอ่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นฝายที่ว่า ทำเสร็จ เรียบร้อยแล้วยังไม่ ถึง 100% นะครับเพราะว่า เนื่องจากเวลาการทำมีน้อยนะครับผม ก็จะรูปร่างออกลักษณะ ประมาณนี้นะครับผม ก็เรียกว่าเป็นฝายมีชีวิตนะครับก็ใช้สำหรับ ชะลอน้ำนะครับผม แล้ว
เก็บของเก็บของล้างทั้งไม้ทั้งมือด้วยครับ
ครับ
ป๊าป๊าจับปลาหน่อย มันตายแล้วมั้งนะโดนหัวมัน
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ ครับผมเดี๋ยวพา คุณผู้ชมนะครับไปดู อีก กลุ่มหนึ่งนะครับทำ กลุ่มแรกทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับผม
โอ้
เหลือกลุ่มสองนะครับ
บันไดนี้ได้
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกลุ่มสองนะครับผม ก็เป็น ชื่อของฝายมีชีวิตนะครับก็ อยู่ในการฝึกทำฝายนะครับที่ ศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงนะครับผมก็ บอกเล่าก้าวตามนะครับที่ตำบล นาเสียวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับผม จะพาคุณผู้ชมมาดูกลุ่ม2นะครับ กลุ่ม2ทำสวยงามมากเลยนะครับ
เขาว่าขี้เหร่ก็หน่วยหนึ่งนี่เนี่ย
ผมว่าแล้วทำไมช้าเพราะว่ามีบันได4ขั้น
สาม ในสอง
กลุ่มหนึ่งมี3ขั้น
อันนั้น1ใน3
มีข้างหน้ามีเชิง มีชั้นเชิง
<laughs> ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม ของฝาย มีชีวิตนะครับ อากาศก็ร่มเย็นนะครับ แดดไม่ร้อนมาก ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับของ ศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงนะครับ ทำ กสิกรรมแบบธรรมชาตินะครับ เป็นการอบรมกัน วันนี้นะครับครั้งนี้เป็นการอบรมการทำ ฝายมีชีวิตนะครับ เดี๋ยว จะพาคุณผู้ชมไปดู แปลงผักสลัดนะครับที่ ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงแห่งนี้นะครับได้ สอนนักเรียนที่มาเรียนนะครับปลูกผักสลัด นะครับ ก็จะมี ผักสลัดนะครับ ให้ ชมกันนะครับเป็นการทดลอง เริ่มตั้งแต่การปรุงดินนะครับผม แล้วก็ เพาะกล้านะครับแล้วก็นำ ต้นกล้าลง แปลงผักนะครับผม บริเวณรอบๆนี้ นะครับ ก็จะเป็น แปลง เรียนรู้นะครับแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ ด้วยนะครับผมสำหรับการเรียนรู้ ในการ อยู่อย่างธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ ทำแบบ อินทรีย์นะครับผม ก็มีการร่วมแรงร่วมใจในแต่ละกลุ่มนะครับแต่ละพื้นที่มา ร่วมมือกัน นะครับ ก็มีบางส่วนที่ทยอยกลับไปบ้างแล้วเพราะว่ามาไกลกันนะครับผมมาไกล ก็ คลิปนี้นะครับก็ ฝาก คุณผู้ชมนะครับให้มาชม เรื่องของการร่วมแรงร่วมใจกันครับแล้วก็ หลักๆคือฝาย มีชีวิตนะครับหรือฝายชะลอน้ำนะครับผม แล้วก็หลักๆเลยก็คือมี แหนแดงนะครับที่ นำไปใส่ในนาข้าวนะครับ กำลังกอบโกยนะครับผม เลี้ยงปูนานะครับแล้วก็ไปใส่ในนาข้าวนะครับ ก็แหนแดงก็มีประโยชน์มากนะครับก็อย่างที่ เคยทำคลิปไปนะครับในเรื่องของแหนแดงนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับผม เรื่องประโยชน์ของแหนแดงนะครับ ทำได้แม้กระทั่งปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักหรือยูเรียน้ำนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณในการรับชมนะครับผมก็ฝากติดตามช่องไร่พิชชาภาไปด้วยนะครับผมก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมกับบรรยากาศดีๆนะครับผม สวัสดีครับ
วางข้างล่างก่อนก็ได้ เอาให้เลยเสานี้ไปเพราะว่าเดี๋ยวเรา